พี่น้องจ้าพี่น้องเจ๊ฟ้าสิกินไอศครีมโบราณเด้อจ้าอันนี้
บอกให้เราขาย
พ่อข้าสงสัยเหรอ
อืม
คุณจะกินสูตรไหน
จะไปลง YouTube
ครับ
YouTube จ้า
คุณจะกินสูตรไหน
มันมีสีอะไรบ้าง
มีสีเหลือง
สีเหลือง
อันนี้อันละสิบบาท
สี ครับ
นี่ค่ะไอศครีมโบราณมันมีถุงกันอยู่แล้วจ้าบ่ต้องว่าสิมีเอียงเข้ามาอยู่เดี๋ยวนี้นะจ๊ะ
เอา จับมาเลย โอ้ยเราเตรียมไว้ให้เลย
อันละสิบบาทจ้าโอ้ยมันเตรียมไปให้อ่ะเอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นเอาสีหยังอันนี้มันจากหยังเนี่ยสีม่วง
อันนี้
เพื่อ
นี่มันจากนะ
เผือกครับ
อ่ะเผือกเอาไปเลยไปให้ป้าเบิ้งคอยจับคอยเบิ้งแน่คอยขอเบิ้งแน่คอยสิเลือกเอา
เอาครับ
พี่น้องจ้า
ไปได้ผีก่อน
คอยจับเองนะ
เอาเลยครับ
เบิ้ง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 นี่นี่ไม่เสียบไม่เสียบเดี๋ยวเด้อ
เสียบเลย
อันอันสีเหลืองนี่มันยังพ่อใหญ่
ทุเรียนทุเรียน
โอ้โหอยากกินทุเรียน ทุเรียนทุเรียนจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยเฮ็ดเองบ่คะหรือรับมานี่คะ
รับมากครับ
เดี๋ยวนะคะ
เอาเลยครับ
ท่านว่าแบ่งมูลลูกให้แบ่งซ้ำนั่นเด้อ
เดี๋ยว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 
ว่าผู้หนึ่งสามไรผู้หนึ่งสองไรนะ
พี่น้องจ้ะอาจับใหม่จับใหม่อันนี้ให้แน่นี่นี่นี่เพิ่งเพิ่นบอกไปไงเฮาบ่จ่ายเงินเพิ่น
เออเป็นไง
เออ
เอออ่ะให้เห็นหน้าข่อยก่อนเออ
เอาเลยครับพี่เลือก
โอ้
นี่แหละ
เสียบค่ะ
พี่น้องจ้า
พ่อค้าพ่อค้า
นี่สมัยตะกี้ขอเงินอีพออีแม่ไปซื้อจ้ะแต่เว้ยตะกี้อ่ะ
บ่ให้จ้อย ให้เป็ดตายอยากกิน
ตะกี้จักบาทนึงเฮาซื้อตะกี้นะเนาะบ่ได้แพงเด้เดี๋ยวนี้สิบบาท
อันละสลึง
สิบบาทจ้ะพี่น้องอมได้เดือด
เฮ้ยตะกี้บ่รุ่นเฮาบ่มีมีแต่เอาหยังแหละ
อันนี้กินทุเรียนค่ะแซ่บ
เอาเนื้อกระดูกบ่แหละ
ๆมาใครคือเกี่ยมก็ได้
อือ
อืม
ได้ไหมขี้เกียจ
เฮ้ยบอกคะ
เออมึงกิน
อืม อืมแล้วค่ะพี่น้องก็
พ่อค่ะ
ครับ
อืม
เสียบไปให้ยายก่อน
นี่แหละค่ะอืม อะไรสิบบาทค่ะพี่น้องจ๊ะ
อุ้ยหอม
อืมค่ะไอศครีม เย็นจ้ะเจ๊เตียน
ยังพันละซิม
ชิมด้วยยัง
ยัง
ไอศครีม
บ่ยัง
แซ่บอ่ะเหมือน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 บ่เห็นพอค่ะ พอค่ะ
ขายไอติมซอย
อืมเอาเลยครับเอาเลยครับ
คอยมักเสียบตรงๆ
บ่ได้ให้พ่อค้าเสียบหายได้ในเสียบเอง
บ่ พอมีไม่เสียบแล้วอยู่เฮือน
พ่อค้าบ่ได้เสียบหายจ้ะปลอดภัยนะคะ อันนี้
เอาอ่ะ
ไอศกรีมจ้ะพี่น้องจ้าเคยกินบ่เนี่ย
อืมครับ
ไอศกรีมโบราณนะจ๊ะอันนี้
หากินยาก
อันนี้กินทุเรียนค่ะมักทุเรียน
อืม จะมาจากบ้านไหนมาจากเมืองมาจาก
มามามาทั้งเมืองทั้งเราครับ
โอ้ ถ้ามาแต่เราค่ะ มันเราค่ะ
เดี๋ยวเรากินก่อนให้หัวสามนาที
ครับผมโอเคเฮ็ดเลยครับ
มันบ่หัวสามนาทีมันมันอารมณ์บ่ได้ YouTube
มันหิว
ครับครับ กินไปก่อนเฮ็ดเลยครับ
โอเครอด
เผาแล้ว
อืมบ่หรอก
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ามากินน้ำกันอากาศร้อนๆแบบนี้กินแบบนี้เย็นๆแซ่บค่ะพ่อข้าก็ยืนถาขั้นบนขั้นบนถาเอาเงินกับบ่ได้ไปหรอกเพิ่นนะคะเออเพราะว่าเจ๊ฟ้ารีวิวก่อนให้ครบสามนาที
เอาอยู่บนไง เอาอยู่ว่า
<laughs> นี่จ้ะบ้านพี่น้องมีบ่คะไอศครีมโบราณจ้ะ บ้านเจ๊ฟ้ามีอยู่เด้อ อืม
บัดแม่ย่า
อืมบ้านแม่ยาบ้านเจ๊ฟ้าเพิ่นบ่มีขายเพิ่นบ่เลาะไป
บ่แม่นเสียไฟอยู่แต่ห้อง
แม่นบ่บ่เห็นรถขาย
บ่ออกมาเห็นรถ
อืมนี่ค่ะไม้อันไม้ละสิบบาทจ้ะ
อืม
กินแล้วแซ่บค่ะกินแล้วติดใจนะคะไอศครีมโบราณนะจ๊ะพ่อค้าอยู่บ้านเราข้ามหมดเด้อพี่น้องจ๋าพ่อค้าอยู่บ้านเราข้ามจ้ะ
บ่
แมน
จะไปไทยบ่แล้วค่ะ
มาไก่นะพ่อค้าเนาะ
ครับครับ
ไม่
อืมค่ะแซ่บ
บ้านผู้สาวเก่าหัวข่อยเด้อ
อืมอย่างที่ว่าแบบว่า
พระจันทร์
ค่ะพ่อค้า
พระจันทร์
เฮ็ดเองบ่พ่อค้าเว้ากินลืมถาม
รับรับมา
รับมาบ่
รับมากครับ
โอ้นี่ค่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ
บ่บ้านผู้สาวเก่าผัว
ไอศกรีมโบราณจากพ่อค้าผ่านไปผ่านมาเห็นเจ๊ฟ้าก็เลยซื้อกินเลยค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตาม
สมัยตะกี้ไปเล่นกับผู้สาวเราอยู่บ้านเราค่ะมันจะสิมีเรื่อง
ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณมากๆค่ะ